ตามปกตินะคะ เด็กในช่วงวัยอายุประมาณ 11 ถึง 14 เดือนนะคะ ก็คือเฉลี่ยก็ก่อนขวบนิดนึงเนาะจนถึงแบบประมาณขวบ 2 เดือนนะคะ อันนี้ก็คือน้องจะต้องเริ่มเข้าใจความหมายของคำพยางค์เดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราถามเขาว่าแม่อยู่ไหนเขาก็ต้องชี้ไปที่แม่ คนพอพ่ออยู่ไหนก็ต้องชี้ไปที่พ่อนะคะแล้วก็จะเริ่มมีการออกเสียงคำว่าพ่อแม่นะคะเป็นคำแบบเรียกคำว่าพ่อหรือแม่เนาะแบบเฉพาะเจาะจงก็คือคนนี้พ่อก็คือจะออกเสียงแบบเนี้ยว่าพ่อ ส่วนคนนี้แม่ก็จะออกเสียงคนนี้ว่าแม่นะคะ แต่ว่าคำว่าพ่อแม่ของเด็กวัยนี้อาจจะไม่ได้ออกมาเป็นแบบพ่อหรือแม่แบบนี้อาจจะออกมาเป็น ผ่าผ่ามาอะไรอย่างนี้นะคะ คือจะยังไม่ได้ออกเป็นพ่อแม่แบบคำออกมาเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ต่อมาในช่วงวัยประมาณ 15-18 เดือนนะคะ ช่วงนี้คือประมาณขวบ 3 เดือนจนถึงประมาณขวบครึ่งเนี่ย